สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่และพี่น้องสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมถึงผู้ที่รับฟังอยู่ทุกท่าน ในวันนี้ตรงกับวันที่ 7 พฤษภาคม คริสตศักราช 2022 ผมวัชรเสถียรเชิดชูเจริญชัยขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านมาศึกษาบทเฝ้าเดี่ยวด้วยกันจากพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อ 24 ถึง 35 ให้เราฟังพระธรรมของพระเจ้าร่วมกัน
แต่คนอิสราเอลต้องทุกข์ยากในวันนั้น เพราะซาอูลทรงให้พวกทหารสาบานไว้ว่า ถ้าใครรับประทานอาหารก่อนเวลาเย็นวันนี้ ก่อนเราแก้แค้นพวกศัตรูแล้ว ให้ผู้นั้นถูกสาปแช่ง เพราะฉะนั้นพวกทหารทั้งหมดจึงไม่ได้รับประทานอาหารเลย พวกทหารทั้งหมดก็เข้ามาในป่า มีน้ำผึ้งอยู่ตามพื้นทุ่ง เมื่อพวกทหารเข้าไปในป่านั้น นี่แน่น้ำผึ้งกำลังย้อยอยู่ แต่ไม่มีคนใดเอามือใส่ปาก เพราะเขากลัวคำสาบาน แต่โยนาธานไม่ได้ยินคำสาบานของพระราชบิดาที่ทรงให้พวกทหารสาบาน จึงแหย่ปลายไม้ที่อยู่ในมือท่าน จุ่มที่รังผึ้ง แล้วก็เอามือของพระองค์ใส่ปาก ตาก็สว่างขึ้น มีชายคนหนึ่งในพวกทหารเรียนว่า พระราชบิดาของพระองค์ให้พวกทหารสาบานจริงๆว่า ให้ผู้ที่รับประทานอาหารในวันนี้ถูกสาปแช่ง พวกทหารจึงอ่อนเพลีย แล้วโยนาธานจึงกล่าวว่า บิดาของข้าทำให้แผ่นดินลำบาก ดูสิว่าตาของข้าสว่าง เพราะข้าได้รับประทานน้ำผึ้งนี้เพียงนิดเดียว ยิ่งกว่านั้น ถ้าวันนี้พวกทหารได้กินของที่ริบมาจากพวกศัตรู ซึ่งพวกเขาหามาได้อย่างอิ่มหนำจะดีกว่านี้สักเท่าใด เพราะตอนนี้การฆ่าฟันพวกฟิลิสเตียนั้นไม่มากมายเลย ในวันนั้นพวกเขาฆ่าพวกฟิลิสเตียจากมิกมาชถึงอายาโลน และพวกทหารก็อ่อนเพลียยิ่งนัก พวกทหารวิ่งเข้าหาของที่ริบได้ เอาแกะและวัวและลูกวัวมาฆ่าบนพื้นดิน และพวกทหารก็กินพร้อมกับเลือด แล้วเขาก็ไปทูลซาอูลว่า ดูเถิด พวกทหารกำลังทำบาปต่อพระยาเวห์โดยรับประทานพร้อมกับเลือด และซาอูลจึงรับสั่งว่าพวกเจ้าได้ประพฤติอย่างทรยศแล้ว จงกลิ้งก้อนหินใหญ่มาให้เราวันนี้ และซาอูลตรัสว่า พวกท่านจงกระจายกันไปท่ามกลางพวกทหาร และบอกเขาว่า จงให้ทุกคนนำวัวหรือแกะของตัวมาฆ่าเสียที่นี่แล้วรับประทาน อย่าทำบาปต่อพระยาเวห์ด้วยรับประทานพร้อมกับเลือด คืนนั้นพวกทหารทุกคนก็นำวัวมาและฆ่าเสียที่นั่น และซาอูลก็สร้างแท่นบูชาถวายแด่พระยาเวห์เป็นแท่นบูชาแท่นแรก ซึ่งท่านสร้างถวายแด่พระยาเวห์
บทเฝ้าเดี่ยวในวันนี้อยู่ในพระธรรม 1 ซามูเอลบทที่ 14 ข้อ 24 ถึง 35 นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ อยู่ในหัวข้อเรื่องจงรอบคอบไม่หุนหัน ประกอบด้วย2ประการด้วยกันประการแรกปัญหาจากคำสาบานการที่2ทำผิดบทบัญญัติของพระเจ้า ให้เรามาดูในประการแรก ปัญหาจากคำสาบานในข้อ 24 ถึง 30 นั่นก็คือหลังจากพระเจ้าทรงช่วยชนอิสราเอลในการต่อสู้กับ ชาวฟิลิสเตียแล้วต่อมาซาอูลก็ได้ออกคำสั่งให้ชนอิสราเอลสาบานซึ่งส่งผลทำให้เป็นการสร้างความทุกข์ใจแก่พวกเขาเป็นอย่างมาก ก็เพราะ ให้ประชาชนสาบานว่าขอแช่งคนที่บังอาจกินอะไรก่อนพลบค่ำวันนี้จนกว่าเราจะได้แก้แค้นศัตรูนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากคำสาบานนี้ ส่งผลทำให้ทหารทั้งหมดไม่กล้ากินอะไรเลยทั้งนั้น และส่งผลต่อกำลังเรี่ยวแรง เป็นอย่างมาก และต่อมากองทัพอิสราเอลได้เข้าไปในป่า แล้วก็ แต่พวกเขาได้พบน้ำผึ้งอยู่ที่พื้นพวกเขาคงอยากจะกินไปอย่างมาก เพราะว่าน้ำผึ้งนั้น ฉ่ำเยิ้มแต่ก็ได้แต่มองดูเฉยๆ ไม่มีใครกล้าแตะหรือกินเพราะกลัวคำสาบานนั่นเอง แต่ต่อมาเมื่อโยนาธานได้เห็นน้ำผึ้งนั้น เขาจึง ใช้ไม้ที่ถืออยู่ แย่ไปที่รวงผึ้ง และลองลิ้มรสดูปรากฏว่าทำให้เขารู้สึกดีและกระชุ่มกระชวยมาก แต่ที่สำคัญก็คือทำไมโยนาธานกล้ากินน้ำผึ้งนั้น นั่นก็คือก็เพราะเขาไม่รู้เรื่องการสาบานนั่นเอง แต่ต่อมาก็มีทหารคนหนึ่ง ได้บอกโยนาธานว่าราชบิดาของท่าน ทรงให้ทหาร ทั้งหมดในสาบาน ไว้อย่างจริงจังและเคร่งครัดว่าขอแช่งคนที่กินอะไรก่อนพลบค่ำวันนี้ นั่นเองซึ่งทำให้ผู้คน หมดกำลัง แต่เมื่อโยนาธานได้รู้เรื่อง ราวเช่นนั้นเขาก็ได้กล่าวว่าบิดาของเราสร้างความยุ่งยากให้แก่ประชาชน แล้วนั่นเอง ดูสิ เรากระชุ่มกระชวย สดชื่นขึ้นมาก เพียงแค่กินน้ำผึ้ง เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่โยนาธานคิดว่า จะเป็นการดีกว่า เป็นอย่างยิ่งถ้าหากผู้คนเหล่านี้ได้กินอาหารที่ได้ยึดมาจากศัตรูเพราะจะทำให้มีกำลังเรี่ยวแรง และสามารถที่จะ ต่อสู้ต่อไป ได้อย่างดี เพราะนั้นในบทนี้เล็งถึงคำสาบาน ประเด็นสำคัญก็คือซาอูลน่ะเขาได้สาบานโดยไม่คำนึง ให้รอบคอบหรือคิดให้รอบคอบ นั่นก็คือผลกระทบของสิ่งที่จะตามมานั่นเอง จะเป็นอย่างไร เพราะนั้น แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือทหารของซาอูลนั้นเหนื่อย และอ่อนกำลังมากเกินกว่าที่จะสามารถสู้รบต่อไปได้ แต่ที่สำคัญพวกคนอิสราเอลนั้นหิวโหยจนทนหิวไม่ไหว จนถึงขั้น ต้องกินเนื้อสดๆ ที่มีเลือดอยู่ และเป็นการละเมิดบทบัญญัติของพระเจ้านั่นเอง อยู่ในบทที่14ข้อ32นั่นเอง และที่สำคัญก็คือทำให้ซาอูลเกือบฆ่าโอรสของตนเองด้วย ให้เรามาดูในประการที่2ทำผิดบทบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในข้อ31ถึง35ต่อมาเมื่อชนอิสราเอลได้สู้รบ ลุกขับไล่ฆ่าฟันศัตรู ต่อไปตั้งแต่มิดมาร์กไปจนถึงอายาโลนแล้วพวกชนอิสราเอล ก็หมดเรี่ยวแรง แต่ประเด็นสำคัญก็คือด้วยความหิวโหยอย่างรุนแรงนั้นทำให้พวกชนอิสราเอลพากันบุกเข้าไปที่ของของเชลยแล้วก็จัดการฆ่าแกะวัวลูกวัวจากนั้นพวกเขาก็กินเนื้อสดๆที่มีเลือด ติดอยู่นั่นเอง ต่อมามีคนทูลซาอูลว่า พวกเขาทั้งหลายกินเนื้อซึ่งมีเลือดอยู่ซึ่งเป็นการทำผิดต่อพระเจ้า เมื่อซาอูลทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จึงตรัสว่าพวกเจ้าได้ทำผิดคำสาบานแล้ว และซาอูลได้สั่งให้ กลิ้งหินใหญ่มาที่นี่ และได้สั่งพวกทหารกองต่างๆว่าให้แต่ละคนนำวัว และแกะ และฆ่าที่นี่ และอย่าทำบาปอีกเลย ทุกคนก็ทำตามที่ซาอูลได้สั่ง จากนั้นต่อมาซาอูล ก็ได้สร้างแท่นบูชาขึ้น เป็นครั้งแรกเพื่อถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง เพราะนั้นในบทนี้เล็งถึงบทบัญญัตินั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารตั้งแต่สมัยก่อนก็คือ ตั้งแต่เก่าแก่มาแล้วช้านานมาแล้วนั่นเอง และที่สำคัญก็คือ เป็นโทษที่รุนแรงมากที่สุด เพราะการห้ามกินเนื้อสัตว์ที่เจือปนเลือดอยู่ก็มีกล่าวไว้ในพระธรรมเลวีนิติบทที่7ข้อที่26 27ซึ่งก็มีปรากฏตั้งแต่สมัยโนอาห์ด้วยเช่นกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่9ข้อที่4และ แม้กระทั่งในสมัยคริสเตียนยุคแรก ก็มีปรากฏด้วยเช่นกันในพระธรรมกิจการบทที่15ข้อ27ถึง29และในข้อ35นั้นในข้อนี้นั่นก็คือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในการทำผิดต่อบทบัญญัติของพระเจ้านั้น และจากการที่ซาอูลได้เป็นกษัตริย์มาแล้ว เป็นเวลาหลายปีนั้น จนในที่สุดซาอูลก็ได้สร้างแท่นบูชาขึ้น แห่งแรกถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ประเด็นสำคัญก็คือ เป็นเพียงทางออกของซาอูลเพราะเป็นทางออกสุดท้ายของเขานั่นเอง นั่นก็คือในช่วงเวลาที่ซาอูลปกครองอิสราเอลมา สรุปข้อคิด เสนอแนะจากบทเฝ้าเดี่ยวในวันนี้ 1. ต้องระวังความมุทะลุไม่รอบคอบในการสาบาน ตัวอย่างก็คือซาอูล อาจจะดูดียิ่งใหญ่น่าชื่นชมก็จริงแต่ผลที่ตามมานั้นเสียหายร้ายแรงมาก 2. ตระหนักเสมอแม้ท่ามกลางวิกฤตปัญหาเลวร้ายที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นต้องมีสติควบคุมตนเองอย่าพูด โดยขาดความยั้งคิดเพราะผลที่ตามมาอาจจะต้องทำตามที่พูดไว้ นั่นเองก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง 3. เล็งถึงการกินเลือดเป็นสิ่งที่ผิดเพราะเลือดหมายถึงชีวิต แล้วก็เป็น แหล่งชีวิตและชีวิตก็เป็นของประทานจากพระเจ้า และเป็นของพระเจ้าแต่ผู้เดียว เพราะเลือดนี้ต้องถวายคืนพระเจ้าห้ามมนุษย์นำไปใช้ 4. ชี้ถึงท่าทีของซาอูลนั้นเป็นแบบอย่างที่ไม่ถูกต้องควรหลีกเลี่ยง นั่นก็คือมักใช้ความพยายามของ ตนในการทำเรื่องต่างๆอื่นๆในทุกวิถีทางของตนแล้วก่อน จะแสวงหาพระเจ้า ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดไม่ถูกต้องซึ่งตรงกันข้ามกับการที่ปุโรหิตได้เสนอซาอูลว่าต้องปรึกษาพระเจ้าก่อน ประเด็นสำคัญก็คือการพึ่งพาพระเจ้านั้นจะช่วยให้เหตุการณ์ วิกฤตปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นมีทางออกที่ดีกว่านี้มากนั่นเอง ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพร ครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงบริสุทธิ์ประเสริฐยิ่ง ทรงเมตตาโปรดปรานต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์วางใจพึ่งพาพระองค์ ก่อนสิ่งอื่นใด ข้าพระองค์ทั้งหลายขอยึดมั่นในความเชื่อ ยืนหยัด และเป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิต ละเลิกไม่ทำผิดบัญญัติของพระองค์ พระองค์หลายอธิษฐานทูลด้วยความเชื่อร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ